ยินดีต้อนรับสู่ Inside Business Today อีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาจากบริษัทที่เรียกว่าเขาต้องการเร่ง speed Innovation ให้กับองค์กรทั้งประเทศไทยและก็ในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมมีบก.เล็กนะครับคุณอาศินาอยู่กับเราแล้วก็คุณแสบผู้สื่อข่าว IT ของเราแล้วก็ผู้บริหารทั้ง3ท่านจาก RISE นะครับวันนี้เรามี เรื่องที่ต้องคุยกันอย่างยิ่งเลยพอเขาบอกว่ามีวิกฤตทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องหยุดหรือเปล่า พี่วิทยาว่าไม่ต้องหยุดนะครับมันอยู่ที่ความคิดของเราว่าเราทำอะไรต่อไปวันนี้เราจะมีทั้ง3ท่านมาให้ความคิดและก็แง่มุมต่างๆพร้อมยกตัวอย่างจริงด้วยว่าแต่ละองค์กรเขาทำอะไรกันอยู่ Insight and Exclusive เลยนะครับวันนี้ผมมีคุณนายแพทย์ศุภชัย ปาจริยานนท์นะครับ CEO ของ RISE นะครับแล้วก็มีคุณจินรัตยาอิสระชัยกุลนะครับเป็น COO และคุณฝนสุมานาปาจริยานนท์เป็น Head of Business Development สวัสดีทั้ง3ท่านด้วยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
คัรับแล้วก็ขอเชิญบก.เล็กลุยเลยนะครับเริ่มต้นจากดร.ก่อนเลยครับเฮดใหญ่
บ
โอเค สวัสดีค่ะดร
สวัสดีครับพี่เล็ก
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิด ICP ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงแต่ว่าฟังดูแล้วมันก็
เราต้องอธิบายเลยนะ ICP เพราะพี่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ต้องอธิบาย แต่จริงๆแล้ว ICP เนี่ย ถ้าในเชิงในคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจ แล้วก็แวดวง IT เนี่ย
อืม
จะคุ้นเคยกับคำคำนึงมาก่อน ICP ก็คือ BCP ใช่ไหมคะ
อืม
BCP ก็คือ
ครับผม
Business Continuity Plan ถูกไหมคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอมาล้อเป็น
อืม
ICP ปุ๊บเนี่ย อยากให้ดร.เล่าให้ฟังนิดนึงว่า ICP แนวคิดนะมันคืออะไรแล้วมันเหมือนแล้วต่างกับ
ดีเลยเริ่มต้นจาก
BCP ยังไงค่ะ
โอเคตั้งใจฟังแล้วล่ะ
ครับครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็จริงๆแล้วผมว่ามันต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นนะครับคือที่เราเริ่มที่จะทำคิดในเรื่องของตัว ICP ขึ้นมานะครับเพราะเรารู้สึกว่า ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเราเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ยากลำบากกันหมดใช่ไหมครับในฐานะที่ RISE เองเนี่ยเราบอกว่าเราเป็นสถาบันเร่งสปีดนวัตกรรมองค์กร
ครับ
แล้วเราก็ mission ของเราคือการเพิ่ม 1% GDP ให้ประเทศไทยซึ่งเราบอกว่ามันจะเพิ่มได้ยังไง ถ้าสมมติว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแบงก์ชาติเพิ่งประกาศออกมาบอกว่า
ค่ะ
GDP ปีนี้ลดไป 5% นะฮะ
อืม
เราก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มานั่งคิดกันนะครับว่าเราเห็นคนอื่นใช่ไหมครับก็โอ้โหเขาออกมาบริจาคออกมาทำกิจกรรมอะไรกันเยอะแยะเลย
อืม
แล้วในฐานะที่ RISE เองเนี่ยเราพยายามจะผลักดันเรื่องนี้เนี่ยเราทำยังไงไม่ให้นวัตกรรมมันหยุดนะ
ครับ
ทำยังไงให้ทุกๆคนเนี่ยเขายังสามารถเดินหน้าต่อในการทำธุรกิจของเขาได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มานะครับที่เราก็เลยต้อง brainstorm กันนะครับแล้วก็ดูว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะช่วยทำให้พวกเราเนี่ยนะครับแล้วก็คนที่ทำธุรกิจ SME ต่างๆนะครับบริษัทน้อยใหญ่หรือแม้กระทั่งภาครัฐเนี่ยเขาสามารถที่จะนำเอาเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้ได้ซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือว่าเราก็ ไปลองมองดูในตลาดใช่ไหมครับว่าเขาใช้อะไรกันเหมือนที่พี่เล็กบอกเมื่อสักครู่ว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาก็ทำ BCP กัน นะครับคือ BCP เนี่ยคือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือ
อืม
Business Continuity Canvas Plan ใช่ไหมฮะ
อืม
Business Continuity Plan ตัว Plan เนี่ยแปลว่ามันคือการวางแผน ว่าธุรกิจจะทำยังไงไม่ให้มันต่อเนื่อง ให้มันต่อเนื่องไม่ให้สะดุดใช่ไหมครับ ซึ่งอันนั้นก็หมายถึงว่าถ้าเป็นธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยเขาก็คงไปดูกันว่า แล้วมันมีอะไรบ้างที่ทำให้ธุรกิจเขาสะดุดได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นแผนออกมานะครับ มีเป็น scenario ออกมาว่ามีแผนที่ 1 แผนที่ 2 แผนที่ 3 จะแก้ไขปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไวรัส เรื่องน้ำท่วม แผ่นดินไหว เอ๊ะมันจะแก้ยังไงนะครับ แต่ในมุมเราเนี่ยเราบอกว่า เอ๊ะไอการที่จะแก้ปัญหาเนี่ยคงไม่พอนะ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยเราบอกว่าเราแก้ปัญหาอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องสร้างวิธีการใหม่ ๆ ด้วย สร้าง solution ใหม่ ๆ ด้วยนะครับ ในการที่จะทำให้องค์กรเนี่ยไม่ได้เฉพาะแค่แก้ปัญหาได้เท่านั้นนะ แต่สามารถที่จะอยู่รอดสร้างธุรกิจใหม่
อืม
ๆ ได้นะครับ สร้างรายได้ช่องทางใหม่ๆนะครับ มีไอเดียใหม่ ๆ ในการทำธุรกิจนะเพื่อที่จะมาทำให้เขาเนี่ยไม่ได้แค่รอดนะ แต่อาจจะรุ่งเลยก็ได้นะครับ ก็คือ
อืม
เป็นโอกาสจริง ๆ ในช่วงนี้
อยากได้ยินคำนี้มาคือแค่รอดนี่เก่งแล้วถ้ารุ่งด้วยเนี่ยใช่ไหมครับดรต้องคิดอันนี้คือ
อันนี้ เพราะเราก็เห็นคนที่เขาสามารถทำแบบนี้ได้ใช่ไหมครับร้านอาหารบางคนปกติโอ้โหขายไม่ดีเลย พอขึ้นdelivery service ได้ใช่ไหมฮะส่ง
อ่า
บ้านได้ปุ๊บโอ้โหคราวนี้
เหมือนเกิดใหม่เนาะ
มาไทน้ำเทมาผมว่าแต่ว่าเราไม่ได้อยากให้ไอ้สิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นแบบที่โชคดีจังเลยอ่ะทำไมร้านขายดีผมบอกว่า
อืม เหมือนฟลุกอะใช่ไหมครับไม่อยากให้เป็นแค่ฟลุก
ถูกต้องครับเราคิดว่ามันน่าจะมีวิธีการที่เป็นระบบระเบียบเป็นวิธีเป็นแนวคิดนะฮะเป็นกรอบความคิดนะฮะที่เราเรียกว่า framework นะฮะทำยังไงที่เราจะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยครับที่ทำให้
อืม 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 ครับอืม
เราคิดเรื่องของตัว ICP ขึ้นมา
อืม
ครับผม
มันใช้งานง่ายไหมครับ
ก็จริงๆแล้ว ผมว่าผมน่าจะอยากจะ share screen นิดหนึ่งนะครับ จะได้
อ๋อเอาเลยครับ
ท่านเนี่ยได้เห็นภาพเดียวกันนะครับขออนุญาต
ครับรอชมครับ
share screen นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ทุกคนเห็นเหมือนกันผมไหมครับ
อ๋อครับผมเห็นครับ
เห็นค่ะ
โอเคครับ ผมไล่ไปนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ว่าตัว ICP จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเน้นย้ำว่าไม่ใช่แค่การที่จะแก้ไขปัญหาครับที่มีอยู่นะครับ
อืม
ลดความเสียหายกับลูกค้าชื่อเสียงต่างๆ แต่ว่ามันคือเรามาช่วยกันคิดนะครับเป็น framework ที่เอามาช่วยคิดในเรื่องของ solution ใหม่ๆนะครับ
อืมครับ
แล้วก็เพิ่มโอกาสใหม่ๆนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้าที่จะไปลงว่าแล้วมันจะทำยังไงนะครับ ผมว่าไอ้สี่เรื่องนี้เนี่ยเป็นสี่เรื่องที่ทำไมต้องทำนะครับทำไมต้องทำ
ครับ
ICP ด้วยนะครับ ผมว่าเรื่องแรกเนี่ยก็คือว่าเราบอกว่า อย่างที่เรียนครับว่ามันคือการสร้างนะครับโอกาสใหม่ๆให้กับธุรกิจนะครับแต่สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับธุรกิจเนี่ยนะครับไม่พอนะครับมันยังสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเราทุกคนในองค์กรเนี่ยต้องร่วมมือกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ทุกคนในองค์กรร่วมมือกันเนี่ยมันคงต้องมีกรอบอะไรบางอย่างนะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพเดียวกันไอตัวเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพเดียวกันด้วยนะไม่ใช่แค่คิดว่าจะทำของใหม่อย่างเดียวแต่เห็นภาพเดียวกันนะครับพอเห็นภาพเดียวกันแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ
อืม
ทุกคนจะร่วมมือกันได้ดีขึ้น นะครับซึ่งเราก็เรียกว่ามันคือ fostering collaboration นะครับเสร็จปุ๊บนะครับพอร่วมมือกันได้ดีขึ้นนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือ
อืม
เราก็จะสามารถสร้างไอ้คุณค่าใหม่ๆนะครับหรือว่าสร้างนวัตกรรมใหม่ๆสร้างสินค้าหรือบริการใหม่ๆนะครับในช่วงนี้ได้นะอันนี้มันก็คือประโยชน์ของมันนะครับ
อืม อืมครับ
ตอนที่เราคิดกันนะครับเราก็บอกว่าเอ๊ะแล้วฟังดูเนี่ยโอ้โหมันมีอะไรที่ต้องทำเยอะมากเลยนะครับมันมีตั้งหลายอย่างเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับ
ครับ
เราก็บอกว่าโอเคงั้นก็วิธีการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดนะครับหลายๆคนที่ทำธุรกิจสตาร์ทอัพหรือว่าอยู่ในวงการ Innovation เนี่ยทุกคนก็จะเคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่า Business Model Canvas นะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่า Canvas เนี่ยมันเป็นเหมือนช่องๆนะ9ช่องนะครับที่ทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆว่าเขาต้องมีกรอบความคิดอะไรบ้างที่จะสามารถทำได้นะครับเราก็เลยบอกว่าการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดในการทำ ICP นะครับ
ครับ
คือเริ่มต้นจากตัวICP คือ Innovation Continuity Plan ใช่ไหมฮะ
ครับ
เริ่มง่ายที่สุดเลยถ้าเริ่มต้นมันจาก ICC คือ Innovation Continuity Canvas คือไอ้
อือฮึ
Canvas ที่เราออกแบบมา9ช่องนี่แหละนะครับจะทำให้ทุกคนเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดนะครับ
คล้ายๆกับเป็นแผนที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเหมือนแผนที่ให้ทุกคนเดินตามได้ง่ายๆเพราะไม่งั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนในภาวะแบบนี้ใช่ไหมครับ
เป็น อือฮึ อือฮึค่ะ
เราก็เลยบอกว่าแล้วมันเริ่มต้นง่ายๆเนี่ยเริ่มต้นยังไงนะครับเราก็ บอกว่าเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะแบ่งนะครับคือในตัว Canvas เองเนี่ยมันก็มี9ช่องคือมี9กรอบความคิดใช่ไหมครับที่เรา
อือฮึ
ต้องเริ่มคิดว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเราก็บอกว่าไอ้9กรอบความคิดเนี่ยถ้าเกิดมาแบ่งเป็น4ส่วนง่ายๆนะครับมันก็เริ่มต้นตั้งแต่ what นะครับตัว what เนี่ยนะครับก็คือมันมี4ส่วนคือ what how who แล้วก็ value
ครับอืม
ตัว what เนี่ย เราก็บอกว่ามันคือมาดูซิว่าปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง นะครับแล้วก็สิ่งที่ธุรกิจที่จะทำอยู่เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมันกระทบกับอะไรนะครับแล้วก็ค่อยๆลงไปวิเคราะห์ใช่ไหมครับว่ามันกระทบกับอะไรบ้างแล้วอะไรเป็นสิ่งที่ธุรกิจต้องการมากที่สุดในช่วงนี้นะอันนี้มันคือส่วนที่เป็น
อืม
what ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้ยกตัวอย่างนะครับว่าของจริงเนี่ยเอาไปใช้แล้วเป็นยังไงนะครับส่วนที่เป็น how นะครับก็คือ
อืม
แล้วพอรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ย what คืออยากจะทำอะไรนะสถานการณ์เป็นยังไง how คือจะมาตอบว่าถ้าทำจริงๆเนี่ย กลยุทธ์เป็นยังไงนะ mindset จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการคิดเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะ แล้วถ้าเกิดสมมุติจะทำเนี่ยเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีอะไร เพื่อทำให้ไอสิ่งที่คิดใหม่เนี่ยมันสามารถทำได้นะครับ อันนั้นคือส่วนของ how
อืมครับ
ส่วนของ who นะครับก็คือเรื่องของคนใช่ไหมครับว่าเราทำเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยเราทำนะครับแล้ว
ครับ
ต้องมีใครมาเกี่ยวข้องบ้างนะเราต้องไป partner กับใครหรือเปล่า ต้องไปเลย collaborate กับใครนะครับ ทำเสร็จแล้วจะสื่อสารออกไปเนี่ยผ่านช่องทางไหนนะครับ แล้วก็สื่อจะทำออกมาเนี่ยมันต้องใช้ ทีมงานของเราเนี่ยใครต้องมาเกี่ยวข้องบ้าง อันนี้คือส่วนของ who นะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับคือส่วนของ value จริงๆแล้วมันก็คือการวัดผลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราทำไปแล้วเนี่ยตกลงแล้วมันสำเร็จหรือเปล่านะ สิ่งที่ทำอยู่นี้ควรจะขยายผลไหม
อืม
ควรทำให้มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าควรจะดึงพนักงานทั้งองค์กรเลยมาทำด้วยกันอันนี้ทั้งกับไอตัวสิ่งใหม่ตัวนี้
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วเริ่มทำเพียงบางส่วนก่อนดี นะผมว่าอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ จะต้องกำหนดให้ชัดเจน นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะดรก่อนจะไปถัดไปก็คือสรุปง่ายๆมี4ขั้นตอนหลักๆถูกไหมคะขั้นตอนแรกก็คือดูก่อนว่าอะไรอะไรก็คือเราดูสถานการณ์แบบนี้เรากระทบอะไรแล้วอะไรคือสิ่งที่ เป็น solution ที่จะมาช่วยแก้การถูกกระทบ จากภาวะวิกฤตตรงนี้ใช่ไหมคะต่อไปก็คือ
ครับผม
how ทำยังไงก็คือต้องปรับ mindset มียุทธศาสตร์แล้วก็ต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ใช่ครับ
แล้วทำกับใครก็คือ stakeholder ที่อยู่ใน รอบๆธุรกิจเรา ว่าเราจะร่วมมือผ่านช่องทางไหนยังไงแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำเพื่อสร้าง value อะไร
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าผมเล่าต่อนะครับ จริงๆแล้วก็
ค่ะ
สไลด์นะครับก็จริงๆแล้วมันจะแบ่งเป็น9ช่องเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมจะขออนุญาตใช้สไลด์นี้นะครับในการเล่านะครับ จะได้
ค่ะ
เห็นว่า9ช่องนี้เราจะไล่ไปในแต่ละหัวข้อย่อยของมันน่าจะพอเห็นหัวข้อข้างหลังอยู่ใช่ไหมครับ ว่ามีเรื่องของ
ค่ะ
situation mission critical นะครับ ก็ ผมยกตัวอย่างจริงนะครับ ตัวอย่างจริงนะครับ ก็คือเอาที่ใกล้ตัวเลยแล้วกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ย gig economy นะครับน้องๆยุคใหม่ๆเนี่ยนะครับก็เขาก็ชอบไปฟิตเนสกันนะครับเราก็ไปเห็นนะครับว่ามันก็มี ธุรกิจเนี่ยฟิตเนสเนี่ยถ้าเกิดสมมติมาวิเคราะห์นะครับเขาบอกว่าเขาเป็นธุรกิจฟิตเนสธุรกิจฟิตเนสคือสิ่งที่เราต้องเดินทางไปเล่นฟิตเนสมีครูมาสอนใช่ไหมมีinstructor ใช่ไหมครับก็สอนไปมีคลาสปั่นจักรยานโยคะอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่า
ค่ะ
situation ที่เกิดขึ้นนะครับนี่เรามาเริ่มกล่องที่1แล้วนะครับ
ค่ะ
situation ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือโควิดมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ประกาศปิดจ้ะนะครับก็วันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาไปที่ฟิตเนสไม่ได้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ถามว่า mission critical ของเขานะครับคืออะไรนะครับคือกล่องที่2นะครับเราบอกว่ากล่องที่2เนี่ย mission critical ของเขาคืออะไร เราก็ต้องมาดูว่าอ๋อ mission critical ของเขาคือว่าพอมีคนไปที่เขาไม่ได้เนี่ยนั่นแปลว่าลูกค้าส่วนหนึ่งก็คงยกเลิกสมาชิกนะ ใช่ไหมครับซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับหรือว่าไม่งั้นก็ เอาเป็นว่าธุรกิจไม่มีรายได้เพราะว่าถ้าเกิดไม่ยกเลิกก็คงต้องต่อโปรให้เขาใช่ไหมฮะก็คงต้องให้เขากลับมาใช้ในช่วงที่ธุรกิจกลับมาเปิดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจนี้เนี่ย
อืม
mission critical ของเขาก็คือว่าทำยังไงที่จะให้เขามีรายได้ ในช่วงนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาคงต้อง lay off เขาคงต้องไล่พนักงานออก ใช่ไหมฮะคืออันนี้คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับอันนี้คือน่าจะเป็น mission critical ของธุรกิจฟิตเนส ทีนี้พอเราเลื่อนมาดูส่วนที่เป็น how นะครับ ส่วนที่เป็น how เนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยเราอยากให้เริ่มต้นที่ mindset นะครับเพราะว่าตัว mindset เนี่ยก็คือ เจ้าของกิจการเนี่ยที่ทำธุรกิจฟิตเนสเนี่ยเขาอาจจะต้องเปลี่ยน
อืม
mindset นะวิธีการเปลี่ยน mindset ก็คือว่า how might we นะครับเราใช้ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะพยายามถามตัวเองนะครับว่า how might we คือทำยังไงนะครับที่เราจะมีรายได้ใหม่ทำยังไงที่เราจะสามารถที่จะให้บริการไอตัว ธุรกิจของเราได้อยู่นะครับซึ่งถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย ธุรกิจของเราเนี่ยมันสามารถที่ตัวที่เป็นฟิตเนสเนี่ยมันสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้หรือเปล่านะครับวิธีการที่เราใช้อันหนึ่งนะครับในการสร้าง mindset เนี่ยก็คือการ reframe ปัญหา นะครับก็คือ reframe ปัญหาก็คือมองกรอบปัญหาในมุมใหม่นะครับ มุมเดิมนะครับที่เขามองอยู่ก็คือว่าจะทำยังไงให้คนมาที่ฟิตเนสได้นะครับ
อืม
ถ้าเปลี่ยนวิธีคิดก็คือนะครับ ทำยังไงให้คนมาฟิตเนสออนไลน์ได้ใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ซึ่ง
<chuckles>
ก็ยากขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้า reframe ไปได้มากกว่านั้นนะครับคือคิดใหม่ mindset แบบเปิดมากเลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาย้อนกลับมาถามตัวเองนะครับแล้วก็ถามว่าฟิตเนสจริงๆแล้วคนที่มาฟิตเนสเนี่ยนอกเหนือจากเขาอยากออกกำลังกายเนี่ยเขาอยากได้อะไร
อืม
ที่เขาอยากได้เนี่ยมันคือเรื่องของ community ใช่ไหมครับเฮ้ยไปเจอเพื่อน
ใช่อยาก เจอเพื่อนอืม
กายด้วยกันน่ะนะครับ
ครับ
เอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมที่เราจะยก community ตัวนี้เนี่ยที่เคยอยู่ที่ออฟไลน์เนี่ยมาอยู่ที่ออนไลน์ซะเลยเราไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวนะไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวก็คือไม่ได้ทำแค่การให้บริการฟิตเนสนะเพราะวันนี้เนี่ยคนอยู่บ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้วันๆไม่ได้อยากทำฟิตเนสอย่างเดียวเขาอยากทำอาหารเขาอยากร้องเพลงเขาอยากเรียนแต่งหน้าเขาอยากเรียนทำผมที่บ้านมันทำได้หรือเปล่าเอ้ยเราเปลี่ยนธุรกิจเนี่ยให้กลายมาเป็นธุรกิจออนไลน์แล้วก็ไลฟ์แล้วก็สอนเหมือนเดิม
อืม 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 อืม
แทนที่จะสอนฟิตเนสไปสอนอย่างอื่นอันนี้ผมเริ่มกำลังจะพูดในกล่องที่เป็น strategy นะฮะพอ
อืม
เราเริ่มคิดแล้วว่า mindset เรามันต้องเปลี่ยน นะครับ
อืม
พอคิดได้ปุ๊บเนี่ยก็ลงมาที่ฝั่ง strategy ว่าอ๋องั้นกลยุทธ์ก็คือเราก็เลยกลยุทธ์ของเราก็คือทำยังไงก็ได้ที่เราจะสามารถที่จะทำสร้าง community ออนไลน์ขึ้นมา ที่ สอนอะไรก็ได้ที่คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาอยากจะเรียนน่ะ
อืม
ไม่ได้จำเป็นเฉพาะฟิตเนสอย่างเดียวฟิตเนสยังมีอยู่นะเพราะฟิตเนสนี่หาคนสอนง่ายใช่ไหมครับเพราะว่านอกเหนือจากเขาอยากออกกำลังกายตัวเองมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์นะฮะทีนี้พอข้ามมาดูกล่องถัดไปด้านซ้ายนะครับก็คือกล่องเรื่องเทคโนโลยีใช่ไหมครับก็ต้องมาดูว่าแล้ว ถ้าทำได้แบบนี้เนี่ยตามที่คิดไว้เนี่ยจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างแน่นอนนะครับเทคโนโลยี video conferencing แบบนี้นะครับที่เราใช้กันอยู่ไลฟ์เนี่ยก็ต้องใช้แน่นอนเอ๊ะมันมีอย่างอื่นอีกไหมที่จะทำให้คนสามารถที่จะได้มีส่วนร่วมในการที่จะเรียนใช่ไหมครับเช่นเรียนทำอาหารทำยังไงที่เขาจะมีอาหารส่งไปที่บ้านให้เขาทำได้เลยเพราะเขาออกไปซื้อก็ลำบากอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคือมันก็ต้องมาดูว่าและเทคโนโลยีเนี่ยจะเอาเทคโนโลยีอะไรมาใช้นะครับอันนี้คือส่วนที่เรียกว่า how นะครับ ข้ามไปนะครับในส่วนที่เป็น
ครับ
who นะครับคราวนี้เนี่ย who เนี่ยเราจะพูดถึง3ส่วนก็คือเรื่องของ collaboration
อือฮึ
คือ ความร่วมมือ partner ใช่ไหมครับเรื่องของ
อือฮึ
channel นะครับคือช่องทางการสื่อสาร แล้วก็เรื่องของ resource คือเรื่องของคนผมไล่ไปทีละเรื่องนะครับ เรื่องของเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของ collaboration นะครับพอคิดว่าจะทำ community นะฮะออนไลน์ที่ไม่ใช่แค่ฟิตเนสอย่างเดียวแล้วคือมาสอนกิจกรรมทำที่บ้านเนี่ยนะฮะทำที่บ้านได้เนี่ย
อืม อืม
collaboration ก็คือจะไปหา partner คนที่เขาจะมาสอนยังไงถูกไหมครับ นั่นนอกเหนือจากแค่เรื่องฟิตเนสที่ตัวเองมีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะจะไปเอา
อืม
partner เหล่านี้เนี่ยมายังไงนะครับอันนี้ก็คือข้อที่1นะครับ
ครับ
อันที่2นะครับพอคิดได้ละหา partner ได้ละว่าโอเคจะไปหาครูสอนทำอาหารมาจากที่นี่นะฮะเพราะว่าโรงเรียนสอนทำอาหารเขาก็คงไปไม่ได้เหมือนกันเขาก็อาจจะอยากมาสอนเราใช่ไหมครับหรือว่าโรงเรียนสอนร้องเพลงก็อาจจะเปิด
อืม อืม
ร้องเพลงไม่ได้ก็มาสอนที่นี่แล้วกันใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ Channel ล่ะครับเราจะสื่อสารในเรื่องเหล่านี้เนี่ยออกไปยังไงใช่ไหมครับก็เราก็สามารถสื่อสารได้ผ่านทางเรียกว่าจะใช้ออนไลน์สื่อสารผ่านทาง Channel ที่เรามีอยู่แล้วนะครับผ่านทางฐานข้อมูลหรือเมื่อกี้ที่พี่ยอดบอกว่า SMS ที่เก่าๆที่เราเคยมีก็ต้องเอามา list ไว้นะก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับหรือว่าจะใช้ช่องทางไหนนะครับใช้อินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าไปชวนดารามาเรียนหรือมาสอน
ครับ อืมครับ
มันทำได้ไหมเพื่อให้คนเนี่ยติดตลาดไวขึ้นใช่ไหมครับก็ อันนี้ก็สามารถที่ จะทำได้นะครับ แล้วก็สุดอันถัดไปเนี่ยก็คือเรื่องของ resource นะครับก็คือ
ครับ
ถ้าทำจริงๆนะครับ คนล่ะ คนที่จะมาทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับทีมงานจะมายังไงเพราะว่าทีมงานเดิมของเขาคือ run fitness ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ต้องมา run ออนไลน์แล้วเอ๊ะจะไปเอาทีมงานเหล่านี้เนี่ยมาจากที่ไหน
อืมครับ
นะครับต้องปรับทีมงานเขาต้องปรับตัวยังไง นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ
ครับ
resource นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ
ครับ
ส่วนของvalue หรือว่าคุณค่า นะครับ ซึ่งที่เราบอกว่าคือการวัดผลเนี่ยนะครับ ก็คือจะวัดผลยังไง แน่นอนหนึ่งเนี่ยคงต้องวัด revenue ใช่ไหมครับเพราะมันกลับไป
ครับ
ช่องที่ 2 ที่เราบอกว่าคือ mission critical คือจะเลี้ยงพนักงานของเราให้อยู่ได้ทำให้ธุรกิจอยู่รอดไม่ต้องปิดเนี่ยต้องมีรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของการเอายกคลาสต่างๆ
อืม
มาสอนเนี่ย
ครับ
นะครับ ให้มีรายได้เพิ่มน่าจะเป็น value ข้อที่1นะครับแต่ระหว่างทางใช่ไหมครับ
อืม
เราจะไปวัดแต่ value อย่างเดียวเลยเนี่ยเราก็อาจจะไม่พอนะครับ เราอาจต้องไปวัดเรื่องอื่นด้วยนะครับ อาทิเช่น จำนวนของครูหรือว่าของจำนวนคลาสที่เรามี
อืม
เพราะจำนวนคลาสที่เรามียิ่งเรามีเยอะ ต่อไปรายได้เราก็น่าจะเพิ่มเยอะ
อืม
แล้วก็มันก็เป็นตัววัดชี้วัดด้วยใช่ไหมครับว่าถ้าคุณครูเขาอยากมาสอนกับเราเยอะๆเนี่ยนั่นก็แปลว่าแพลตฟอร์มของเราน่าจะทำได้ดีนะครับ
อืม อืม
นั่นก็เป็นเหมือน feedback นะครับ mechanism ที่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
คนที่ เป็น คนมาเรียน ว่าเขามี feedback ยังไง
อืมครับอันนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่ดรคิดพูดมาเนี่ย
อันนี้ก็ภาพรวมนะครับ
เมื่อ2-3 วันที่แล้วก็คิดอยู่นะว่าพวกเพื่อนๆที่เป็น fitness trainer อ่ะนอกจากทำคลิป YouTube แล้วก็ใส่ YouTube แล้วว่ามันน่าจะทำอย่างอื่นได้อีกไง อันนี้ก็เป็นไอเดีย ที่ดีเลยว่าสุดท้ายอาจจะได้ new community platform อันใหม่ขึ้นมาที่ทุกคนหันมาสนใจดูแลเรื่องสุขภาพ